อ่า คราวนี้นี่พอเรา มีบ้านเราก็ต้องมีรถใช่ไหม พอเรามีรถเราก็ต้องซ่อมบำรุงรถ อ่า ซ่อมบำรุงรถ แรกๆเนี่ยรถมันก็ยังใหม่อยู่ มันก็ยังสีสดงดงาม เครื่องใช้อะไรมันก็ยังดูสวยไปหมด อุปกรณ์ภายในรถนั่นแหละ พออยู่ไปอยู่มานานเข้านานเข้ามันก็เริ่มเสื่อมสภาพ เบาะที่เคยสวยๆงามๆมันก็ขาด อ่า เครื่องยนต์ที่มันเคยแรงมันก็ช้าลง มันก็อืดลง สีที่เคยสวยงามเนี่ยมันก็ เศร้าหมอง ซีดลง แล้วก็ต้องบำรุงรถ และในการบำรุง รักษารถนั้นก็ต้องใช้เงินอีกแล้ว ชีวิตทางโลกเนี่ยถ้าเราเห็น ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เห็นว่ามีแต่การใช้จ่ายทั้งนั้นแหละ การใช้จ่ายเพื่อนำมาซึ่งความสุข เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกคิดแบบนั้น ว่าถ้ามีเงินเยอะๆเนี่ย แล้วก็จะมีความสุข แต่อาจารย์ก็เห็นคนร่ำรวยมหาเศรษฐีมากมาย ก็ยังไม่เห็นมีความสุขเลย อยากรวย อยากรวยขึ้นไปอีกเรื่อยๆ มีร้อยล้านก็อยากมีพันล้าน มีพันล้านก็อยากมีหมื่นล้าน มีหมื่นล้านก็อยากมีแสนล้าน ก็ไม่รู้จะหากันไปทำไมเยอะแยะขนาดนั้น ใช้ชาตินี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลย เลี้ยงอีกสัก ร้อยคนพันคนก็ยัง ไม่หมดเลยด้วยซ้ำ อ่า เราจะไปหาเงินหาทองมากมายขนาดนั้นเพื่ออะไร ทำไมเราไม่หา ความสงบที่อยู่ในตัวของเราเอง อ่ะ ที่ไม่ต้องใช้เงิน มาซื้อ และเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ด้วย มีเพียงเราเนี่ย ต้องสร้างขึ้นมาเองด้วยความภาคเพียร หาทีละเล็กทีละน้อย ด้วยกายด้วยใจของเรา บางทีเงินอาจจะซื้อได้ก็คือ ไปซื้อสถานที่ที่มันเงียบสงบ อ่า แล้วก็ไปอยู่ปฏิบัติ อย่างนี้นี่ก็ถือว่า ใช้เงินอย่างมีประโยชน์มาก ปลูก ปลูกผักผลไม้กินอะไรอย่างนี้ ซื้อที่ปลูกผักผลไม้กินอยู่แบบ สันโดษอยู่แบบฤาษี อ่ะ โอ้โห สบายเลย คราวนี้ ชีวิตก็รายจ่ายก็ไม่ค่อยจะมี เพราะปลูกผักกินเอง ปลูกผลไม้กินเอง อ่า แล้วยิ่งในยุคนี้ด้วยที่มีแต่สารพิษเต็มไปหมด อะไรอะไรก็มีแต่สารพิษ มีแต่เคมี กินไปก็ยังไม่รู้เลยว่ากินอะไรเข้าไปบ้างในแต่ละวันเนี่ย ที่มันอร่อยอร่อยกันเนี่ย ไม่รู้ว่ากินแล้วมันจะมีพิษหรือเปล่า อ่า เห็นได้ว่าเนี่ยภัยรอบตัวเราไปหมด ไม่ว่าจะอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ผู้คนอันนี้ก็อันตราย เพราะว่าเงินทองมันหายาก ผู้คนก็คลุ้มคลั่ง ก็เครียดกัน ก็เลยเห็นทำร้ายร่างกายกันอยู่บ่อยๆ ที่ออกตามหน้าข่าว อ่า แต่เนี้ยดึกๆเดินๆเนี่ยก็ไปไหนมาไหนก็อันตราย แล้วยังมาปลดล็อกกัญชาอีก ก็ยิ่งแล้วกันไปใหญ่ เนี่ยอาจารย์เห็นดึกๆเนี่ย พวกวัยรุ่นมันก็มาขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาเนี่ย แถวเนี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มี พอปลดล็อกกัญชาเท่านั้นอ่ะ มันมีทุกคืน สงสัยมันนอนไม่หลับกัน <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า เออ เสพกัญชาแล้วนอนหลับสบาย แต่ว่าต้องเสพไม่เยอะ ไม่ต้องไปเสพล้อกัญชาเนี่ย ลองมานั่งสมาธิดู นั่งไป สองนาทีก็หลับแล้ว ง่วงแล้ว เป็นทุกคนอ่ะ หรือว่าถ้านั่งสมาธิไม่ได้ก็ไปสวดมนต์กันก็ได้ เนี่ย สวดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ง่วงแล้ว เนี่ยยานอนหลับ อย่างดี ไม่ต้องไปดูดหรอกกัญชาไปดูดทำไม เห็นไหม นี่ของดีของวิเศษ ไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วย ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องไปเสี่ยงร่างกายของเรา แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก อ่า ส่วนใครที่ทำได้เนี่ย เราก็ค่อยๆฝึกไปทีละเล็กทีละน้อย เพิ่มพลังจิตพลังใจของเราให้สูงขึ้น เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีแต่ภัยรอบด้านไปหมด ทั้งภัยเศรษฐกิจ ภัยผู้คน ภัยอาหาร โอ้ อย่าได้เกิดมาเลยดีกว่าแบบนี้ มีแต่อันตรายเต็มไปหมด ไหนๆเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้ต่อไป แต่เราก็ต้องมีหลักใจเอาไว้ อ่า อาจารย์ก็จะสอนเสมอในเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยแหละ เพื่อให้เป็นหลักใจของเรา เป็นหลักใจที่จะดำเนินชีวิตของเราไป ในเมื่อเราจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านั้นที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แต่เราสามารถทำใจให้เรา ทำใจให้เราเองเนี่ยมีความสุขอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ อ่า ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งก็จะทำให้เราอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข อ่า แล้วก็อาจารย์จะ อาจารย์ตอนนี้ก็กำลังจะคิดทำเป็นสมาธิ สวดสมาธิ เอ่อ นั่งสมาธิเป็นแบบ วันหนึ่งสักสี่เวลาหรืออะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข อ่า ขอให้มีความสุข ทำสมาธิ สวดมนต์ ภาวนาก็ขอให้จิตใจก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ